ไปหมูเด้งหมูเด้ง คนเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยหมูเด้งมาแล้วหมูเด้งมาแล้ว
ถ่ายรูปนิ่งด้วยนะ
เด้งเด้ง แม่มาแล้วแม่มาแล้ว น้องหมูเด้ง
โอ้มันใกล้เรามากเลยนะฮะตอนนี้ ทริปนี้เรามาจังหวัดชลบุรีนะจริงๆอาชีพผมคือผมเป็นนักเต้นนะครับผมเป็นแดนเซอร์ให้พี่เจเจตรินใช่ไหมครับ และตอนเข้าวงการครั้งแรกอะทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกอะ คือมาที่นี่แต่ไม่ใช่มากับพี่เจนะครับมา
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับเที่ยวไปเต้นไป วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ ไปกันที่สวนสัตว์เขาเขียวก็คือไปหาเจ้าหมูเด้งนั่นเองและวันนี้นะครับเราจะเดินทาง จากบ้านเรานะนนทบุรีนะครับและจะพาไปดูว่าผมเองนะครับเวลาเดินทางจากฝั่งนี้ และจะข้ามฝั่งไปฝั่งบางนา เดินทางด้วยวิธีไหนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องปักหมุดไปที่วัดบางน้ำผึ้งนอกกันก่อนนะครับ แล้วเราก็เดินทางไปตามพิกัดตามหมุดได้เลย Google พาไปได้อย่างสบายมากๆนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะไปขึ้นแพซึ่งแพเนี้ย เป็นแพที่คนก็ขึ้นได้นะฮะแพจะเปิดตั้งแต่ตอน 6:30 นประมาณนี้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ และจะปิดตอน สองทุ่มครึ่ง นะฮะ ถึงแล้วครับถ้าข้ามเรือนะฮะจากฝั่งนี้นะ ฝั่งบ้านเราเนี่ยไปฝั่งบางนานะครับ แต่ต้องเตรียมตังค์ให้เรียบร้อยก่อน รถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าไม่เกิน125 ซีซีหรือ150 ซีซีประมาณนี้นะฮะก็เสียอยู่ที่10 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์300ขึ้นไปเนี่ยต้อง เสียคันละ12 บาทนะครับ
ให้กันโอ้
จากตรงนี้ไปนะครับ นั่งเรือขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ก็ จะข้ามฝั่งจาก ธนบุรีตรงนี้นะฮะ ไปสู่ฝั่ง บางนาได้เลย หนึ่งจุดที่อยากจะให้ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทางขึ้นเมื่อกี้เห็นไหม มันเป็นแผ่นเหล็กเล็กๆนะครับ ก็ ต้องขึ้นมาด้วยความระมัดระวังนะครับ ระวังจะลื่นไถลกันไปนะจ๊ะ ทุกคนนะเราลงเรือข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าเรือเมื่อกี้ก็ 12 บาทอย่างที่บอกแล้วนะครับ เรือเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าปิดก็ 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะ ถ้าไม่ผิดไม่พลาดนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ เราเดินทางไปหาหมูเด้งกันดีกว่า <laughs> จากตรงนี้ไปก็ 95 กิโลครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมง 40 นาทีนะ ไป ลุยกัน ทุกคนครับบรรยากาศระหว่างเข้ามาก็ไม่ธรรมดานะดูสิ ดู
เที่ยวไปเต้นไป
มันดีใช้ได้นะ ไป
ทั่วทั้งประเทศ น้องๆครับโอกาส Dance Trip ใช้ชีวิต เป็นทั้ง ที่
ถึงแล้วครับ เฮ้ยวันนี้ก็พอมีคนนิดหน่อยนะ ไม่มาก จริงไหมเนี่ย <laughs> แหละเขามีแบบ ต่อคิวกันอยู่
เป็นแบบมีไฟ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ นะ นี่ ค่าตั๋ว 200 นะครับ แล้วก็ ค่า พาหนะนะครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์เขาคิด 40 บาทนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็น 240 บาท แต่ถ้ารถยนต์อย่าง 80 บาท ก็ล้อละ 20 ละมั้ง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เจอหมูเด้งหรือเปล่าคนเยอะจัดเลยดูดิ ดูดิ ดูรถดิ คุณพระ แม่เจ้า นี่คือแบบ วันพฤหัสนะฮะ ไม่ใช่วันหยุดเลยนะเฮ้ยอ๋อ แต่มันเป็น ปิดเทอมนี่หว่า เอาแล้วไง เฮ้ งานเข้าแล้วครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะได้เจอน้อง หมูเด้งหรือเปล่าเราต้องรีบมาดูครับก่อนที่เขาจะโตนะฮะถ้าโตแล้วก็ ถึงจะชื่อหมูเด้งมันก็คงไม่น่ารักสมชื่อนะฮะ ไปกันครับ ลุย เรากำลังฟัง คุณพี่เขาอยู่ โอเค เขาบอกให้เดินตรงไปทางนู้นไป คือที่เนี่ย ผมเคยมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับมากับครูปุ๋ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้แหละแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไร คือเหมือนเรามาเอารถมาซ่อมแล้วก็มารับครูปุ๋ยใช่ไหมฮะแล้วก็เลยแค่เดินมาพักผ่อน ไม่ใช่เดินเนี่ยขี่รถมาพักผ่อนค้างคืนอะไรเงี้ยไม่ได้เตรียมตัวมาทำคอนเทนต์อะไร แล้วเช่ารถด้วยนะ ครั้งที่แล้วอะ รถ3ล้อไฟฟ้า300 บาท2 ชั่วโมง เวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บจากตรงเนี้ย เห็นปะ เดินเข้ามาปุ๊บ เรื่อยๆเราก็จะเจอศูนย์อาหาร นะแล้วเดินเข้าไปทางศูนย์อาหารเลยลัดเข้าไปเลยเขาบอกไปเจอพญาเต่าก็คืออยู่ตรงนั้น นะครับจุดสังเกตนะนี่ เจ้าตัวนี้ นะกับ ศูนย์อาหารเดินเข้าไปตรงนู้นไปกัน นี่ศูนย์อาหารเห็นไหม เดินเข้าไป ตอนนี้เราเดินมาถึงเนี่ยเจอพญาเต่าก่อนเลยนะ ดูดิ นี่ โอ้โห พญาเต่าไอตัวมันใหญ่เนี่ย เฮ้ยโห ตัวใหญ่ว่ะ ดิ นี่ ตัวเบลเลอร์เลย โอ้โหนี่เต่าเต็มเลย นทัศน์เห็นคงชอบน่าดู นี่เขาก็มีป้ายตลอดทางนะครับนู่น ตรงนู้นเห็นไหม ป่ะ เขาก็มีเขียนอยู่ว่าหมูเด้งไปทางไหนอ่ะเดินลงไป เจอตัวสล็อต เมื่อไหร่จะถึงใช้คำว่าเมื่อไหร่จะถึง โอ้ กว่าจะถึง สลอด ไป เพื่อนๆครับถึงแน่นอนครับนี่ฮะ นี่ อ๋อ คนเยอะมาก ไอหมูเด้งเอ้ยสุดตา นี่ นี่เราเริ่มเจอฮิปโปแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่า หมูเด้งมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห โอ้ยเบลอ ไป เราไปจบภารกิจเราก่อนเจ้าหมูเด้งคนเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยลิงมา โอ้โห มาขโมยของกินนี่เอง โอ้นี่ไง
ใช่หรอ
เกือบเป็นลมแล้ว เด็กบอกเกือบเป็นลมแล้ว ใช่ปะวะ ใช่ตัวนั้นใช่ไหม
โน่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 หมูเด้งหมูเด้ง เอ้ยหมูเด้ง หมูเด้งมาแล้วหมูเด้งมาแล้ว เฮ้ยหมูเด้งมาแล้วหมูเด้งมาแล้ว
ถ่ายรูปนิ่งด้วยนะ
เด้งเด้ง หมูเด้ง ดูแล้วไปดูแล้วไปดู หมูเด้งตามแม่ไปแล้วหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เอาหมูเด้ง เยี่ยมหมูเด้งมาแล้ว
โอ้มันใกล้เรามากเลยนะฮะตอนนี้
แม่ตัวเบลอเลย
อยากจับเด้งอ่ะ
เป็นไงครับทุกคนนะน้องหมูเด้ง ตัวมันก็จี๊ดเดียวมันขึ้นมาตรงเราพอดีเลยอะ เหมือนขาหมูเลยอะ เหมือนขาหมูที่กินเมื่อเช้าอะนะ ตัวแบบจี๊ดเดียวมันน่ารักจริงเอาไว้แบบ โชคดีที่ผมว่าที่มาตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโตกว่านี้ ผมว่ามันก็เป็นเหมือนพี่ๆมันอะมันก็จะดูแบบ ไม่เด้งอะ น่ารักดีแต่วันนี้วันพฤหัสนะวันธรรมดานะ ดูคนดิดูคนดูคน โห คนเยอะมากป่ะคือเราเสร็จภารกิจหมูเด้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันแล้วถ้า มีอะไรน่าสนใจ ผมจะ ถ่ายไว้ให้ดูแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรระวังรถนะลูก ระวังรถนะลูกหลบ โอเค ผมกั้นไว้เชิญเลยครับ ระวังนะลูก
ป๊าป๊าจับมือลูก
ที่เราเจอตลอดคือลิงนะ น้องเมื่อกี้น่ารักมากเลยบอกเข้าใจแล้วทำไมคนมาดูกันน่ะมันน่ารักมากๆเลยมันขึ้นจากน้ำแต่ตอนเรามา โชคดีมากๆเพราะว่า เรา ดันมาเจอตอนที่เขาขึ้นจากน้ำพอดีนะครับ มันก็เลยทำให้เราเห็น ทั้งตัวบางคนเมื่อกี้เขาบอกว่า มาตั้งนานแล้วมันอยู่ในน้ำมันไม่ขึ้นมันคงร้อนอ่ะผมว่า หรือเอาความเป็นจริงสัญชาตญาณฮิปโปโปมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าเราจบภารกิจจาก สวนสัตว์เขาเขียว ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ได้ดูประมาณนี้แหละ นะครับก็คนเยอะด้วยแล้วก็ ถามผมคือผมก็จบภารกิจแล้วได้ เจออีเจ้าหมูเด้ง <laughs> เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไงน่ารักไหม ก็น่ารักนะครับยังไงทุกคนก็ต้องคิดว่ามันน่ารักนะเพราะมันน่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราจะออกไปหากาแฟกิน นะครับเราจะออกไปหากาแฟกิน ร้านที่มันแบบชิลๆร้านนี้เป็นร้านที่ผมมากับเพื่อนแล้วรอบหนึ่ง นะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับบ้าน ป่ะ ร้านชื่อว่า24แคมปิ้ง ไปครับ ไปครับทุกคนนะ ร้านอยู่ห่างจากตรงนี้6 กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณแค่9 นาทีนะครับแต่ระหว่างการเดินทางเนี่ย ผมเชื่อเลยเพราะเมื่อกี้เราผ่านมาแล้วนะ เราจะเห็นถึงความสวยงามระดับหนึ่งของถนนหนทางแล้วก็ความเขียวชอุ่มของป่าไม้แล้วก็ทิวเขานะครับ bye bye นะหมูเด้ง bye bye หมูเด้ง bye bye
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
เพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆดูต้นไม้5ต้นนี้ดิ6ต้นนะ ดูดิ โคตรแปลกเลยอะ คือมันเอียงตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่มันเอียงพอมันเอียงปุ๊บแล้วมันขึ้นใช่ไหมแต่ที่เห็นคือมันเอียงแล้วขึ้นคือมันหลบสายไฟฟ้าว่ะ มันเป็นได้ไงวะ ดูดิ อย่างเจ๋ง โคตรแปลกเลย อะไรกันครับเนี่ยทำได้ยังไงฮะ
As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night.
ที่เนี่ย มันมีด้วยกันอยู่4โซนนะ โซนที่1เป็นโซนห้องแอร์ก็คือเป็นคาเฟ่ข้างในเลย นะครับโซนที่2เป็นโซนของ Open Air ด้านนอกก็มีที่นั่งเก๋ๆชิลๆให้เด็กๆนะครับ มีเครื่องเล่นด้วย เหมือนแบบสไลเดอร์ส่วนที่3นะครับก็เป็นแคมปิ้งก็คือเป็นห้องพักมีห้องพักด้วย แล้วก็มีเป็นแคมปิ้งด้วยนะครับและโซนที่4คือโซนนี้แหละเนี่ยบริเวณเนี้ย เป็นโซนที่ นั่งแช่น้ำ <laughs> เป็นการนั่งในลำธารนะครับ ก็ทำให้ คลายร้อนไปได้เยอะนะผมว่าการมาที่เนี่ย ยังไงเนี่ย ก็คงต้องนั่งตรงนี้แหละ เพราะมันไม่ร้อนนะครับมันมีลำธารมันมีน้ำเย็นๆ แล้วก็มันทำให้เราได้ผ่อนคลายความร้อนไปด้วยทริปนี้เรามาจังหวัดชลบุรีนะจริงๆก็เป็นชลบุรีเป็น ศรีราชาอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอาชีพผมคือผมเป็นนักเต้นนะครับผมเป็นแดนเซอร์ให้พี่เจเจตรินใช่ไหมครับ และตอนเข้าวงการครั้งแรกอะทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกอะ คือมาที่นี่แต่ไม่ใช่มากับพี่เจนะครับมากับนาวินต้า ในอัลบั้มเหมือนเดิมเติมน้ำแข็งเป็นเพลงพิเศษ ถ้าใครรู้จักอัลบั้มเนี่ยแสดงว่าเราอายุแบบเกิน 35 แล้วนะฮะ ก็เหมือนรำลึกนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ในอดีตเราก็มีความสุขสนุกสนานการทำงานที่ได้ใจฟูอะครับ เอาจริงๆแล้วมันเหมือนกับถ้าถามผมในมุมผมผมก็ ประสบความสำเร็จและได้ทำในอาชีพที่ผมอยากทำแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วย แต่ สิ่งที่ผมจะบอกเสมอคือผมอาจจะเต็มที่กับมันจน ทำให้ ผมได้ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ และเดี๋ยวหลังจากนี้ครับ เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ก็เอาเป็นว่าเราคงต้องลาทริปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงสนุกกับคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เห็นไหมเจ้าหมูเด้งมันน่ารักมาก ถ้าใครจะมาให้รีบมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันโตแล้วมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแหละ ยังไงก็ฝากติดตามกดกระดิ่งและกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ Dance Trip เที่ยวไปเต้นไปกับผมนะครับ ครูชิงเร็วๆนี้เราจะมีโครงการเหมือนเดิมแหละครับ ไปสอนเต้นน้องๆที่ต่างจังหวัด ถ้าไม่ผิดไม่พลาดอะไรน่าจะเป็นเดือนธันวานะ ที่จังหวัดราชบุรีกัน แต่ส่วนเดือนหน้า ปักหมุดไว้เลยครับ ใครที่อยากไปทุ่งบัวตอง กลางเดือนแน่นอนครับ ไปแน่นอน ผมนัดกับเพื่อนๆไว้แล้ว ผมก็เตรียมตัว plan วันไว้ บอกคุณผู้หญิงที่บ้านไว้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุ่งบัวตองแม่อู่ขอ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย จะรอดหรือเปล่าฝนนู่น ดูนู่น มืดตึ๊บ
ชีวิต เป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน